ชาวชลบุรีรู้หรือยัง Lucky Suki เขามาบุกชลบุรีแล้วนะ ไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Lucky Suki สาขาโลตัสอมตะนคร จังหวัดชลบุรี ร้านคือกว้างมาก มีโต๊ะให้นั่งหลายโซนเลย เราสามารถสั่งอาหารผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะ มีน้องโชคดีและน้องเฮงๆ มาบริการถึงโต๊ะเลยค่ะ แล้วราคาที่เนี่ยคือดีมาก สองร้อยสิบเก้า บาท มีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ เมนูเลยนะ ทั้งเนื้อหมูลูกชิ้นเส้นหมี่อุด้งผักสดๆจัดเต็มมาก น้ำซุปที่นี่ก็มีให้เลือกมากกว่า ห้า ซุปด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซุปใสน้ำดำซุปหม่าล่าซุปกระดูกหมูก็มีนะ พิเศษช่วงเนี้ยเขามีซุปก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะคะ จะได้ชุดก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมลูกชิ้นมาชิ้นใหญ่ๆจุกๆแบบนี้เลย ชิ้นเกือบเท่าหน้าเราแล้วค่ะ ส่วนน้ำจิ้มที่เนี่ยคือมี สาม สูตรด้วยกันนะ ลักกี้ไหหลำกวางตุ้งและซีฟู้ด ตัวลักกี้ไหหลำมาจะออกหวานๆหน่อย ส่วนลักกี้กวางตุ้งอ่ะจะออกหวานๆเค็มๆ รสจัดกว่าลักกี้ไหหลำค่ะ แล้วที่สำคัญที่เนี่ยฟรีชีสไม่อั้นค่ะทุกคน น้องเราอ่ะสั่งมากินคนเดียวสามถ้วยจุกๆไปเลย คืองงอ่ะคนบ้าอะไรกินแต่ชีส มาต่อกันที่บาร์ของทอดนะคะ ที่เนี่ยคือมีให้เลือกเยอะมาก ฉลองเปิดสาขาใหม่มีลักกี้วิงแซบด้วยนะ และที่สำคัญอ่ะมีหนังไก่กรอบเสิร์ฟไม่อั้นยาวๆไปถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เลย แถมติ่มซำไม่อั้นด้วยนะคะ อันเนี้ยมีทุกสาขาเลย เราชอบเปาหยกสังขยาใบเตยมาก หอมอร่อย ตัวแป้งอ่ะคือไม่ฝืดคอเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโปรสาม combo ซีฟู้ดเพิ่มคนละ สามสิบเก้า บาท ทานซีฟู้ดได้ไม่อั้นทั้งหมึกกระดอง กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็กุ้งแก้ว หรือใครสายกุ้งแก้ว lover จ่ายเพิ่มเพียง สิบเก้า บาท ทานกุ้งแก้วได้ไม่อั้นเลยนะ คุ้มมาก บาร์น้ำที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายมากค่ะ ทั้งสมูทตี้ต้อนรับซัมเมอร์ ฝรั่งแช่บ๊วยก็คือที่สุดเลย หวานหวานเค็มๆ love มาก หรือจะน้ำอัดลมก็มีนะคะ ครบเลย ปิดจบด้วยของหวานสั่งไอติมกับหมั่นโถมาเพิ่ม เอาหมั่นโถร้อนๆจิ้มกับไอติมและราดด้วยสังขยาหน่อยนะ ฟินมาก ทุกคนลองไปทำตามกันดูค่ะ ไหนใครทำแล้วอร่อยไม่อร่อยลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ